ของเด็ดประจำอีพี
โอเคของมีเท่านี้นะถ้างั้นก็ได้เวลาต่อรองราคากันแล้วล่ะไอ้แก่ <laughs> มาเลยกูเรียนรู้มานะแดกเบียร์ท้องฟ้าแจ่มใสแดกเบียร์ไหมแดกเบียร์เปล่าแดกเบียร์อีกท้องฟ้าแจ่มใสหนังสือบัมบัมสองบัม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 แดกเบียร์ท้องฟ้าหนังสือแดกเบียร์ท้องฟ้าเบียร์เล่นพันกันไปหมดเลยไป เอ้ยราคางามแบบนี้ ก็ถือว่าต่อรองราคาได้ดีอยู่นั่นนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Potion Craft EP 2 ถ้างั้นนะเด็กๆก็เอาใบบัวบกที่ตำมาละใส่หม้อเข้าไปต่อมาเราก็จะใช้ แป๊บๆนะ สรรพคุณอันนี้ ไม่เข้าท่าเลย งั้นอันนี้ล่ะ ไม่ดีกว่าก็คือผมอยากจะทำอะไรที่มันเป็นยาที่แบบดีๆก็ประมาณนั้นแหละนะ มันคือ signature ของร้านเราเว้ยเราจะไปทำยาดีๆขายมันก็ไม่ได้ป่ะ แต่ก็ขายได้แหละเพื่อเงินนะดูดิโคตรจนเลยตอนเนี้ยซึ่งในตอนนี้ก็เป็นยามดีที่เราจะมาค้นหาสูตรยาที่มันจะขายให้กับพวกลูกค้าบางจำพวกที่แบบเรื่องเงินน่ะไม่มีปัญหามีเท่าไหร่กูจ่ายหมดแบบว่าโอปาเราเอาเงินกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะมึงอ่ะก็ประมาณนั้นแหละนะ <laughs> ถ้างั้นเราก็มาหายาที่มันราคางามๆกันดีกว่านะพวกเรา <laughs> 6 เดือนต่อมา เฮ้ยเอาล่ะในที่สุดหลังจากที่ผมลองผิดลองถูกมาหลายชั่วโมงก็ได้น้ำยามาถึง3ขวดกันเลยทีเดียวเชียวอุ้ยลูกค้ามาแล้วโอ้สวัสดีครับนักปรุงยาเอ๋ยข้าขอน้ำยาฟื้นพลังให้ข้าทีเมื่อวานนั้นมีไอ้โจรคนหนึ่งมายิงธนูปักเข้ามาที่ หัวเข่าของข้านะบาดแผลมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากแต่ว่าข้าทนแบบนี้เป็นไม่ได้ตลอดหรอกนะpotion เพิ่มเลือดใช่ไหมได้เลยแต่ว่าต้องมีการต่อรองหน่อยนะไอ้หนุ่ม <laughs> แล้วก็รอบนี้นะผมไม่พลาดแล้วผมได้เรียนรู้มาว่าเราต้องกดต่อรองที่ไอคอนพวกนี้หัวใจไอ้เหี้ยไม่โดนเอาก้อนเมฆ หนังสือโดน หัวใจก้อนเมฆไอ้เหี้ยหัวใจ หนังสือไอ้ โอเค หัวใจโอ้ย หัวใจอีกรอบหัวใจ นะ แล้วก็หัวใจ หัวใจอีก ฮะก้อนเมฆหัวใจ แบบนี้ไม่ต้องได้ราคางามเฮียไม่เพิ่มขึ้นเลยเฮ้ยโคตรขาดทุนเลยเฮ้ย ไม่เพิ่มเฮ้ยได้อยู่ ราคาไม่เพิ่มขึ้นเลย72 ชั่วโมงต่อมาจากความยากลำบากทั้งหมดสุดท้ายราคามันก็ต่ำกว่าตอนแรกอีกใส่หัวไปมึงอ่ะ ต่อมาเฮ้ว่าไงผู้บ่าวเรามีปัญหาภายในหมู่บ้านพอดีว่าฝูงตัวด้วงมันรุกรานพูดมากแบบก็คืออยากจะได้ยาพิษใช่ไหมแต่ต้องต่อรองนะเว้ย รอบนี้จะไม่พลาดแน่นอนคือลือก่อนคือลืออีก เบียร์หนังสือบัมบัม เบียร์บัมบัมไอ้เชี่ยไม่ใช่ท้องฟ้าเดี๋ยวก่อนนะเพิ่มขึ้นมาบาทเดียวเหรอเอ้ยอ่ะเอาก็เอากำไร1 บาทก็ยังดีแหละอ่ะมาต่อโอ้ยโอ้พอดีว่าวันนี้ข้านะกินซุปแปลกๆเข้าไปเป็นมื้อกลางวันเนี่ยสิและตอนนี้ก็รู้สึกไม่ดีเลยโอ้ยท้องไส้มันปั่นป่วนท่านพอมีอะไรที่มันช่วยข้าได้บ้างไหมจะว่าไปมันก็มีนะแต่มันจะคุ้มราคาไหมวะ คือคอนเซ็ปต์ร้านเรามันไม่ขายอะไรแบบนี้หรอกไอของช่วยคนเนี่ยแต่มันก็ขายได้แหละแต่ แล้วถ้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาน่ะแล้วถ้าเกิดไอ้แก่นี่มันให้ราคาไม่งามกับเราอ่ะ2 ชั่วโมงต่อมาเอาละ potion แก้ปวดท้องมาแล้วแต่ต้องต่อรองราคานะเว้ย <laughs> บอกเลยว่าฉันจะไถแกให้หมดตัวไปเลยไอ้แก่ <laughs> หัวใจก้อนเมฆ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆต่อ ก้อนเมฆอีกที <laughs> เริ่มเข้ามือแล้วแบบนี้แต่ทำไมราคามัน10 บาทอยู่เลยวะ สรุปราคาที่ต่อรองได้ก็คือ9 บาทไอ้เหี้ย ขาดทุน ไอ้เจ๊นี่ใครวะเนี่ย
ไงท่านเป็นนักปรุงยาหน้าใหม่ละสินะข้าเป็นนักสมุนไพรประจำท้องถิ่นข้าน่ะมารวบรวมสมุนไพร
เชี่ยเอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่านางขายอะไรบ้างอะนะโอ้โหมีใบบัวบกแล้วก็ขึ้นนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มันบอลจาราใช่ไหมใช่ป่ะ รูปร่างใช่เลยบอลจาราแน่นอนเชี่ยโลกนี้ไม่ต้อง hardcore ขนาดไหนวะถึงขนาดจับโปเกมอนมาทำเป็น <laughs> สมุนไพร <laughs> โอเคซื้อมาแล้วกันอันหนึ่งถ้างั้นต่อไปก็จำปีกับกัญชาเหรอเอาไหนดีวะ ถ้างั้นเอาจำปีแล้วกัน <laughs> ต่อรอง <laughs> ต่อรองราคาเหรอให้ได้ราคาที่เราจ่ายได้น้อยลงใช่ไหม นี่ได้ราคานี้แหละเฮ้ยว้าเนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่าขาดทุนอันนี้เรียกว่า กำไรเห็นพี่น้องดู จาก50 กว่าบาทเหลือ44 บาทอ่ะอู้คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะ เรียบร้อยไปไหนเข้าไปดีออก ไปดิยังไม่ไปอีก
คอยดูนะคราวหลังคุณจะไม่มาร้านนี้อีกแก
ลูกค้ามาใหม่แล้วเนี่ย สวัสดีนะพ่อหนุ่มพอดีว่าข้าอยากจะได้ยาพิษที่มันเข้มข้นแล้วก็ออกฤทธิ์เร็วน่ะจะเป็นการดีถ้าท่านนั้นไม่ถามอะไร
แหมได้อยู่แล้วล่ะคุณลูกค้าเพราะว่าร้านของเราน่ะชอบซะเหลือเกินไอ้ลูกค้าที่ชอบมาซื้อยาพิษเนี่ย
เฮ้ย ยังพูดไม่จบเลย เงินมันหนาดีนะโอเคได้เวลามาปรุงยาพิษกันแล้วแหละในส่วนของขั้นแรกนั้นเราจะเอากัญชามาตำ ตำให้ละเอียด แบบนี้แหละ พอตำจนละเอียดได้ที่แล้วเราก็ใส่ไปในหม้อแล้วก็เอาดอกจำปีมาตำเหมือนเดิม <laughs> อะไรบดยาไม่มีหรอกร้านเราอ่ะมีแต่ตำเว้ย จากนั้นก็เร่งไฟ แล้วจากนั้นก็คนคนให้เข้ากันให้ส่วนผสมมันเข้ากันไปเลยหลังจากที่เข้ากันแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นมันก็จะมีรถบรรทุกคันหนึ่งเว้ยได้ขับเข้าไปชนคู่ข้าวสาลีแล้วก็มาคุ้มก็ได้เกิดกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์โดเรมียังไงล่ะ เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเคในที่สุดก็ปรุงยาพิษเสร็จสมบูรณ์สักทีอ่ะมาไอ้แก่12 บาทเองเหรอไม่มีปัญหากูต่อรองราคาได้เว้ย <laughs> งั้นมาเริ่มกันดีกว่าไอ้แก่ก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆอีกก้อนเมฆอีกหน่อยแล้วก็เบียร์แล้วก็หนังสือแล้วก็เบิ่มคือลือเบียร์หนังสือพระอาทิตย์ <laughs> เพิ่มมา2 บาทก็ถือว่าคุ้มค่านะอ่ะมาไหนก็ไปโอเคได้เวลาขายต่อแล้วสินะเนี่ย1 สัปดาห์ต่อมา ขอบคุณมากเลยคุณผู้หญิงได้มา14 บาทใครว่าอ๋อเขาจะมาขายพวกสมุนไพรใช่ไหม โอเค <laughs> ครั้งก่อนก็ได้ราคางามๆมาครั้งนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกคิดว่านะจำคำพูดผมไว้เว้ยแม่งจะต้องกำไรงามกำไรงามงาม <laughs> โอเคผมเลือกได้แล้วว่าจะเอาอะไรบ้างอย่างแรกก็คือผักตบชวาแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเห็ดเข็มทองเอามาสักอันหนึ่งส่วนอันนี้ รูปร่างมัน ถังเช่าเหรอไม่ใช่มันดูไม่เหมือนอะไรที่มันจะสามารถใช้ทำพิษได้เท่าไหร่อะนะ ต่อมางั้นผมเอา โปกิโอเคของมีเท่านี้นะถ้างั้นก็ได้เวลาต่อรองราคากันแล้วล่ะไอ้แก่ <laughs> มาเลยกูเรียนรู้มานะแดกเบียร์ท้องฟ้าแจ่มใสแดกเบียร์ไหมแดกเบียร์เปล่าแดกเบียร์อีกท้องฟ้าแจ่มใสหนังสือบัมบัมสองบัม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 แดกเบียร์ท้องฟ้าหนังสือหนังสือแดกเบียร์ท้องฟ้าเบียร์เล่นพันกันไปหมดเลยไป ราคางามแบบนี้ ก็ถือว่าต่อรองราคาได้ดีอยู่นั่นนะ What เดี๋ยวเฮ้ย พูดไม่ออกเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคือเอาสินค้าออกจากนี่คือราคาแม่งเดี๋ยวว้ายเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนายชายจำคำพูดผมไว้เว้ยแม่งจะต้องกำไรงามกำไรงามงาม กำไรเหรอ <laughs> ขาดทุนชิบหายเลย โอเค ผมว่าผมแม่งต้องพอแค่นี้ป่ะ ทางนั้นก็ <coughs> โอเคครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้สึกชอบหรือว่าไม่ชอบส่วนไหนก็สามารถที่จะติชมกันได้นะครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วครับถ้างั้นสวัสดีครับ
เอ้ย เหนื่อยชิบหายเลย